ลิซ่า BLACKPINK ใส่ชุดบิกินี่สีหวานช็อตนี้ทำโยเกิร์ต ใจฟูมากเพราะเป็นแบรนด์ตัวเอง ลิซ่า BLACKPINK จัดบิกินี่สีสวยเช็คอินภูเก็ตทำโยเกิร์ตณัฐชาใจฟูมากๆ เพราะเป็นเสื้อผ้าจากแบรนด์เธอเอง นักร้องสาวศิลปินไอดอลสาวระดับโลกลิซ่า BLACKPINK หรือลิซ่าลลิสามโนบาลที่ปัจจุบันเธอมีผู้ติดตามในอินสตาแกรมอยู่ที่ 102 ล้านคนจากทั่วทุกมุมโลกตอนนี้หลายคนกำลังลุ้น และจับตาหนักมากเกี่ยวกับเรื่องราวความรักของเธอกับมหาเศรษฐีเฟรเดริกทายาทอาณาจักรแบรนด์เนมสุดหรู LVMH Moet Hennessy Louis Vuitton SE เพราะมีภาพหลุดออกมาให้เห็นกันอยู่เป็นระยะๆในด้านของไลฟ์สไตล์ของลิซ่าไม่ว่าเธอจะขยับตัวทำอะไรหลายคนก็ร้องว้าวๆได้ทุกโมเมนต์จริงๆ ล่าสุดลิซ่าได้ลงภาพตัวเองในชุดบิกินี่สีเหลืองสดใสโป๊ท่าสวยๆอยู่ริมหาดภูเก็ตต้องบอกว่าภาพดังกล่าวทำเอานักแสดงสาวอย่างโยเกิร์ตณัฐชาใจฟูเพราะชุดบิกินี่ตัวสวยนี้เป็นแบรนด์ของเธอเองคือแบรนด์ แทนเทิร์น จากนั้นโยเกิร์ตได้ลงภาพของลิซ่าใน IG Story ด้วยความดีใจพร้อมกับเขียนแคปชั่นว่า Special Color for my D.